สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องสปอร์ตโซน โซนของคนรักกีฬาฟุตบอล เหมือนอีกเช่นเคยนะครับ เขย่าเจลีกอีกครั้ง มาโน่กดว้าว หลังชนาธิปเตรียมย้ายซบฟอนตาเล่ มาโน่โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทย อวยพรชนาธิปสรงกระสินธ์ตัวรุกฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร หลังมีข่าวคาวาซากิฟอนตาเล่แชมป์เจลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เตรียมดึงไปร่วมทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง อีกทั้งยังมีโอกาสได้โชว์ฟอร์มบนเวทีใหญ่ของเอเชีย อย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย กุนซือทีมชาติไทยได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปประกอบว้าว นั่นคือสเต็ปต่อไป สมควรได้รับอย่างเต็มที่ และผมมีความสุขสำหรับคุณ ด้วยคุณภาพและความเป็นมืออาชีพของคุณ คุณจะเขย่าบนเวทีเจลีกอีกครั้ง ขอให้โชคดี แล้วเจอกันใหม่นะกัปตัน มาโน่ก็ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของมาโน่เองนะครับ เจ พี เปิดโฉมแข้งไทยตัวแทน ชนาธิปบนถิ่นซัปโปโร หลังจากมีการยืนยันเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่า คอนซาโดเล่ซัปโปโรจำเป็นจะต้องปล่อยตัวเมสซี่เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทย แนวรุกคนสำคัญไปร่วมทีม คาวาซากิฟอนตาเล่ทีมแชมป์ญี่ปุ่นในฤดูกาลใหม่นี้ ล่าสุดกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับ สื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวว่าโยชิคาสุโมมุระประธานใหญ่คอนซาโดเล่ซัปโปโร เตรียมดึงสุภโชคสารชาติแนวรุกอนาคตไกล จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเดินเกมรุกแทนชนาธิปสรงกระสินธ์ ที่สำคัญตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี connection กับทางญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ หลังจากการเข้ามาของทางมาซาทาดะ อิชิอิ สัญญาเบื้องต้นอาจจะมีการเป็นการยืมตัวไปก่อนหนึ่งฤดูกาลนะครับ ซึ่งคอนซาโดเล่ซัปโปโรหวังได้สุภโชคสารชาติเข้ามาเป็นจอมทัพคนใหม่คนต่อไป ต่อจากเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ ครับ เราไปทางสื่อเวียดนามกันบ้างนะครับ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการย้ายทีมของเจชนาธิปสรงกระสินธ์ในครั้งนี้ สะเทือนถึงเวียดนาม วี เอ็น เปิดระบบแชมป์ฟอนตาเล่ทำไมถึงคว้าชนาธิป ทางสื่อเวียดนามรายงานข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลอาเซียนในวันนี้ หลังจากสโมสรคาวาซากิฟอนตาเล่ทีมแชมป์เจลีกญี่ปุ่นฤดูกาลล่าสุด บรรลุข้อตกลงคว้าตัวกัปตันทีมทีมชาติไทยวัย ยี่สิบแปด ปีร่วมทีม โดยสื่อเวียดนามได้เปิดเผยว่าคาวาซากิฟอนตาเล่ต้องการที่จะเอาแชมป์เจลีกเป็นสมัยที่สามติดต่อกัน หลังคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นมาแล้ว สอง ปีติด และต้องการยกระดับทีมเพื่อจะไปเจอความท้าทายในระดับเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก จึงจำเป็นจะต้องนำชนาธิปเข้ามาสู่ทีม ถือเป็นการเสริมทัพครั้งสำคัญของฟอนตาเล่ หลังจากสองมิดฟิลด์คนสำคัญ ทานากะไปเยอรมันเพื่อเล่นให้กับฟอร์ทูน่ารูซินดรอปและคาอุรุมิโตมะไปอังกฤษร่วมทีมไบรตันในช่วงซัมเมอร์ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา คาวาซากิฟรอนตาเล่มักจะเล่นภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม ชนาธิปสามารถเล่นได้ดีในระบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรุก หรือแนวรุก ชนาธิปอยู่ระหว่างพักผ่อนอยู่กับครอบครัวที่ประเทศไทย หลังพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ในช่วงท้ายชนาธิปได้รับการโหวตเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดจากฝ่ายจัดการแข่งขัน และเป็นสมัยที่ สาม ที่เขาได้รับเกียรตินี้ สองครั้งแรกในปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบหก เป็นประวัติศาสตร์ของ เอ เอฟ ซี ครับ และไม่มีผู้เล่นคนใดได้รับเกียรติมากกว่าหนึ่งครั้ง ยกเว้นชนาธิป ครับ เรามาติดตามข่าวทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม กันบ้างนะครับ งานเข้าช้างศึก ความคืบหน้าผู้เล่นทีมชาติไทย ที่จะส่งลุยล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม ทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะ มีภารกิจสำคัญในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ต้องเตรียมทีมลงแข่งขันในรายการ เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ล่าสุดทัพช้างศึก เหมือนจะงานเข้าซะแล้ว เมื่อมีการเปิดเผยมาจากเลขาสมาคมฟุตบอลไทยว่า ทัวร์นาเมนต์การแข่งขันในครั้งนี้ของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม อาจจะไม่สามารถเรียกผู้เล่นชุดเต็มสู่ทีมได้ เนื่องจากทางสโมสรอาจจะไม่สามารถปล่อยตัวผู้เล่นมาร่วมทีมได้ เนื่องด้วยทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวไม่ได้อยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์ ที่สำคัญผู้เล่นล้วนแล้วเป็นตัวหลักให้กับต้นสังกัดสโมสร ช่วงเวลาดังกล่าวอยู่ในช่วงโค้งสำคัญของการแข่งขันไทยลีก รวมถึงบางทีมจะมีการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย ซึ่งนั่นหมายความว่าโค้ชโย่ง วรวุฒิศรีมาคะ อาจจำเป็นจะต้องเรียกผู้เล่นที่อยู่ในระดับเยาวชน หรือไม่ใช่ตัวหลักของสโมสรเข้าสู่ทีมแทน แต่อย่างไรก็ตามในรายของธนวัฒน์แนวรุกจากเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และโจนาธานเข็มดี ปราการหลังจอมแกร่งจากลีกสูงสุดเดนมาร์กจะสามารถร่วมการแข่งขันในรายการนี้ได้หรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ